ถือว่าเป็นวงหมอลำวงใหม่ที่กระแสตอบรับจาก เอฟ ซีแฟนคลับ
อืม
ดีเกินคาดพี่น้อง นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลัง
อืม
สวัสดีค่ะ
สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผาน
ใครว่าสวีดัสข่อยละคือพ่อบอสโจโลด
ฮะสวีดัสสวัสดีแม่นบ่
แต่จริงๆแล้วเว้าดีดีเออสวีดัสสวัสดีครับ
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแม่นบ่แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้มาเว้าเรื่องสอนนุชพี่น้อง
แม่น อืม
แต่สิมาเว้าหลังจากที่เปิดตัวพระเอกกับนางเอก หมอลำวงใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นจังใด
อืม อืม
กระแสตอบรับจากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานติดต่อเข้ามาโอ้ยจนว่าสอนนุชเอ่ยปากพ่อใหญ่ผาน
เอาคือว่าสิบ่เว้าเรื่องซ่อนโนด
ฮะ
คือว่าสิบ่เว้าเรื่องซ่อนโนด
เอามาแซมแหน่จักหน่อย
โอ้
อ่ะบ่เว้าฮอดบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ต้องมีแหน่จักหน่อยพี่น้อง
อืม อืม อืม
ล่าสุดเป็นจังใดจนว่าซ้อนุนี่ได้เอ่ยปากพ่อใหญ่
เออ
บอกออกมาเสียงดัง ๆ ว่าตอนนี้วงสาวน้อยลำเพลินโชว์มีคิวเจ้าภาพโทรเข้ามานี่ จนสายแทบไหม้พ่อใหญ่คำผาน
อืม
เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เปิดตัวพระเอกนางเอกศูนย์หน้าของสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
บ่ว่าสิเป็นพี่ท็อปธนาชัยดาวร้ายสกิดใจ
อืม อา
ลงจากระเบียบวาทศิลป์มาขึ้นกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
เออ
แล้วกะอีกคนหนึ่ง
อืม
นางเอกพี่น้องถือว่าเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการหมอลำตอนนี้เลย
อืม
น้องก้อยชาลินีแม่นบ่
ถือว่า return ซะไป
อ่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง comeback อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแม่นบ่เป็นจังใดหลังจากที่ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือนั้นจำภาพบรรยากาศได้ดี
อา อืม อืม
หลังจากที่พอยุทธเพิ่นเว้าถึงเวทีเนาะ
อืม
เปิดตัวนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่ก้อยชาลินีแหมภาพบรรยากาศพี่น้องที่สนามกีฬากลางบ้านแพงป๊าดพญาผาน
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับพากันเฮตรึมเลยอ้าวเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือว่าข่อยขนหัวลุกเลย ยิ่งไปเห็นพี่ก้อยชาลินีบนเวที ปรากฏตัวบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือนั้นพญาผานป๊าดข่อยอ่อนซ่อน
อืม เออ
หลายๆคนน้ำตาไหล เป็นจังไดหลังจากที่เปิดตัวพระเอกนางเอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะศูนย์หน้าของสาวน้อยลำเพลินโชว์เรียกว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนี่จังไดล่ะพ่อใหญ่
อืม แห่จ้าง
มั่นใจมั่นมั่นใจแล้วก็แห่จ้าง
อืม
จนสอนนุชว่าโอ้รับสายเจ้าภาพนี่สายแทบไหม้เลยทีเดียว
แม่น
อ่ะ
ขนาดบ่ทันได้เปิดตัวพระเอกนางเอกครูพาครูนาง
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ากระแสมาดีอีหลี
แมนค่ะ
เออ หลาย ๆ สำนักเนี่ยเว้าเป็นเสียงเดียวกัน โอ้ หมอลำวงใหม่ปีนี้ที่กระแสมาแฮงเด้อ
ค่ะ
หนึ่งในหันต้องมีสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างแน่นอน
อืม
เออ แล้วปัดที่นี่เนาะ อ่าสำหรับ อ่าท็อปธนาชัยและก็ก้อยชาลินีนี่ถือว่าเป็นเหล็กดูดเด้เขาเอิ้นว่าเหล็กดูด
ค่ะ เป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็ก
อันเดียวกันนั่นแหละ แม่เหล็กกับเหล็กดูดกับอันเดียวกัน
<laughs> อันเดียวกันแม่นบ่
แถวบ้านเขาเอิ้นเหล็กดูด
อ๋อ
ถือว่าเป็นเหล็กดูดของ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ
เออนั่นละเอาเจ้าต่อเลย
อ่าบางคนก็บอกว่าตัวมัมตัวแม่เลยทีเดียวสำหรับนางเอกก้อยแล้วก็พระเอกทีมงานเนาะพี่น้องเนาะพี่ท็อปธนาชัย
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ทางด้านของสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นก็ได้มีการเรียกตัวศิลปินพยพานเข้าบ้านพักซ้อมสคริปต์เพลงแล้วก็ซ้อมล่ำเรืองกันแล้ว
อืม
ในฤดูกาลแรกสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง
อืม อืม
ซึ่งสำหรับฤดูกาลแรกเนาะเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับเชื่อว่าหลายๆคนจับตา
อืม
เรื่องอีหยังแม่นบ่
เอาใจเลย
เอาใจ เอฟ ซี แฟนคลับ
เอาใจ เอฟ ซี แฟนคลับเลย
ถือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ป้าดพ่อใหญ่
คนระยองบ่เบิ่งบ่ได้เด้
แนวใด
อ้าวนี่ล่ำเรื่องที่ว่ากันว่านี่จุดเด่นเลยเด้นี่
จัดหนักจัดเต็มเสนอวรรณกรรมของไทยพี่น้องประพันธ์โดยสุนทรภู่ซึ่งถือว่าท่านสุนทรภู่นี่เนาะได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินเอกของโลกพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม นั่น กวีมือหนึ่งของโลกเลย
กวีมือหนึ่งของโลกแม่นบ่เรื่องอีหยังติ
แมน อืม
ถ้าเว้าเอ่อถึงท่านสุนทรภู่เฮาสินึกถึงวรรณกรรมของเพิ่นพระอภัยมณีพี่น้อง
อืม บัดนี้บัดนี้มีสำนีหลายแห้ง
จังใด
เออนิราศนั่นนิราศนี่
ศิลปินเอกของโลกเรื่องพระอภัยอ้าว
แล้วเป็นหยังจังว่าเอาใจชาวระยองฮู้บ่
จังใด จังใด
อืมท่านสุนทรภู่นี่เป็นคนใส
แกลงระยองอำเภอแกลงจังหวัดระยองแม่นบ่
ให้ความรู้สำหรับน้องๆหนูๆเพราะว่าวันภาษาไทยเออสำหรับท่านสุนทรภู่เกิดที่บ้านกลำ
อ๋อบ้านกล่ำบอกว่ามันแกลงแม่นบ่
เออ บ้านกลำอำเภอแกลง
อ๋อบ้านกล่ำอำเภอแกลง
บ้านกลำอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ค่ะ
อืมนี่คืออันนี้เลยแล้วเป็นจังไดบัดที่นี่ผู้ใดเป็นจังไดแน่
อืม อ้าวแล้วเป็นจังใดสำหรับอ่าเรื่องพระอภัยมณีเนาะฤดูกาลนี้ประพันธ์กลอนลำโดยอาจารย์โจไทยราชพี่น้อง
อืม อืม
อ่าซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับก็เชื่อว่าต้องมาลุ้นต่อพญาผานสำหรับผู้ใดสิรับบทเป็นอันใดโตใดแน่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะพระเอกนางเอกสิถ่ายทอดอ่า
อืมอืม เออ อารมณ์
อารมณ์ออกมาประมาณใดแต่ว่าเชื่อว่าฝีมือระดับนี้แล้วพี่น้อง
อืมพี่น้องกลับมาให้มาหน้าพี่น้องอืม
อืมแต่เชื่อว่าฝีมือระดับนี้แล้ว
อืมอืม
ระดับพ่อระดับแม่แล้วเนาะสำหรับพี่ท็อปธนาชัยตัวมัมตัวแม่แล้วเนาะแล้วก็นางเอกก้อยชาลินี
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับบ่ผิดหวังอย่างแน่นอน
อืม
อ้าว
ถ้าจัดอันดับเนาะสำหรับนางเอกก้อยเนี่ยข่อยถือว่าติดติดแท้ๆละ
ค่ะ
top five
ค่ะ
เอ่อ top five หนึ่งในห้านี่ต้องมีนางเอกก้อยชาลินีอ่าถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆอืมถ้าเว้าเรื่องนางเอกหมอลองหมอลำว่าจังสั้นซะ
ค่ะ ถือว่าเป็นนางเอกที่ความสามารถเพิ่นหลายอีหลีพี่น้องนั่นล่ะบ่ว่าสิได้รับบทใดก็เอาอยู่ทุกบทสำหรับนางเอกก้อยชาลินีเสียงก็ดี
อืม แม่น เสียงดีแฮง เสียงสาดเสียงพุ่งขนาด
คนผู้น้อยๆแหมเสียงจะว่ามาแต่ไสเนาะโอ้ยคือว่าเสียงสาเสียงเต็นอีหลี
อืม อืม ข่อยไปเบิ่งแล้วลองเจ้าข่อยตกใจเนาะ
เป็นหยัง
ปากแล้วสั่นเลยปับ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 เลยย่ำแล้วเอื้อน
ยามเราเอื้อนแม่นบ่
เออปับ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 
คืออ้าปากน้อยๆแม่นบ่
เอออ้าหน่อยๆนึงเงียบๆน่ะ
ปากบางๆอ้าปากน้อยๆนึงแต่ว่าเสียงแหมจะว่ามาแต่ไส
เสียงปาดแม่งอี
เสียงปานแมงอีแนวใด
เอาตัวน้อยๆเสียงดังคืออย่างเนาะ
โอ
เออเห็นบ่ห้น้าแรงเสียงดัง
อื
ไปเบิ่งโตซ้ำนิ้วก้อยนี่ตัว
ม อืมอืมอืม
อืมนั่นล่ะ
อ้าวแล้วถือว่าใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองของบอสโจเนาะเพิ่นสิเปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่
อืม อืม
สามสิบเอ็ด สิงหาคมพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่หม่องเก่าเนี่ยล่ะพะยะผาน
อืม
สนามกีฬากลางบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มือปิดฤดูกาลสนามเดียวกันเลยกับวันปิดฤดูกาลแล้วกับเป็นสนามเดียวกันที่จะเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่ง
อืม แต่ว่าเปิดมือเดียวกันบ่นี่กับวงใหญ่นี่
เปิดคนละมือ
โอ้เปิดคนละมือติ
สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิด สามสิบเอ็ด สิงหา
เปิดก่อน
เปิดก่อน
อืม
ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิด ยี่สิบเอ็ด เอ่อ กันยาบ่
อืม
อืม ห่างกันเกือบเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
แม่น
คือว่าปล่อยน้องออกไปก่อนปล่อยน้องออกไปก่อน
อืม อืม
โชว์ผลงานไปก่อน
อืม แต่ว่าข้อยข้อยเข้าใจอยู่เดะ
แนวใด
อืมข้อยคิดว่าเนาะ
ว่า
ตามความคิดของผานเด้
ผานคิดว่า
ผานคิดว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
อันนี้ อันนี้บ่บ่บ่ได้อิหยังตามความคิดผมพี่น้อง
อืม
อันนี้ผมบริหารบ่เกี่ยวเลยนะ ตามความคิดผม ผมคิดว่าช่วงที่สาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ
เปิดวง
ค่ะ
สาวน้อยวงใหญ่ยังบ่ทันได้เปิด
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งจะไปขึ้นบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนไหมช่วงนี้
อืม ต้องรอจับตา
อ่าเพราะว่าถ้าสิเว้าไปแล้ว อุ๋งอิ๋งคือแม่เหล็ก
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเลยของสาวน้อยเพชรแพง
ค่ะ
ไม่เฉพาะมินิบ่ว่าสิเป็นวงใหญ่มินิคอนเสิร์ตหรือแม้กระทั่งรถแห่ล่ะ
ค่ะ อืม
ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับฮู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งไป บึ้ม
บึ้มแม่นบ่
คนบึ้มแท้
อ้าว พ่อใหญ่คำผานเว้าแบบนี้ก็น่าคิดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ข้อยคิดว่าเด้นี่ ตามความคิดผมแล้ว
คิดว่า ค่ะ
พี่น้องคิดคือผมบ่คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะ อ่า อาจสิไปแบบสั้นๆ
อืม
เอ่อเป็นแบบไป
ไปรับเชิญ
เออก็สิสิเชิญว่ารับเชิญบ่ก็ก็คือไปคือยังมินิก่อนนี่ไปร้องสี่ห้าเพลงแล้วก็เอ่อเดินทางกลับอีหยังประมาณนี้
อืม อ่าใช้คำว่ารับเชิญดีกว่าพ่อใหญ่ผาน
ติ
เออ คือจั่งเพราะว่าตอนนี้เพิ่น เพิ่นแยกเป็นสองวงเนาะ ถึงแม้ว่าสิเป็นทีมผู้บริหารทีมเดียวกัน แต่ว่าก็ถือว่าแยกกันน่ะเดะ
อืม เออๆก็แม่นอยู่
แยกกันอ่า แยกกันแล้ววงหนึ่งกับวงสองเนาะ
อืมๆ
การที่ศิลปินของวงหนึ่งไปปรากฏตัวบนเวทีของวงสอง น่าสิเป็นการรับเชิญเนาะพี่น้องเนาะ
อืมเป็นในลักษณะรับเชิญเนาะ
ต้องรอจับตา อันนี้คือบ่เกี่ยวกับผู้บริหาร
อืม
คือพ่อใหญ่คำผานคิดเอง
ความคิดข้อย เพราะ
ความคิดส่วนตัวค่ะ
เพราะว่าหยัง เพราะว่าเห็นฤดูกาลที่แล้วที่ปิดฤดูกาลไป
ค่ะ
สะเดิดแบนมันบ่
ค่ะ
สะเดิดแบนออกไปรับสายเอ่อเดินเดินสายนี่อุ๋งอิ๋งเพี้ยนแผงไป
ค่ะ
คิวการคิวงานหลายแฮง
อืม
แล้วว่ากันว่าดึงดูดคนได้หลายแฮงเก็บบัตรอีหยังนี่คือว่าคนอะหยะเบิด
ค่ะ อืม
สังเกตมินิมินินี่คนเต็ม
ค่ะ
เออ เพราะใครอุ๋งอิ๋งมีส่วนเกือบจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์อืมว่าจังซั่นซะเอ้า
อ้าว ต้องรอจับตาพี่น้องแล้วก็
อืม
มารอเบิงบทสรุปของสาวน้อยลำเพลินโชว์ฤดูกาลนี้สิจักคิวงานพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
อ้าวก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นวงหนึ่งวงสองเป็นกำลังใจให้ทั้งสองวงแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ่าทีมศิลปิน
อืม อืม อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง
อืม
เอาจังสันบ่พ่อใหญ่ผาน
ถูกต้อง
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ